เขาถามมาอีกแล้วนะ
ถามว่าแนวใด
รถตู้หายไปไหนโดนยึดเหรอ
ตู้ข้อยให้เขาเจ้า
ยึดแล้วยึดแล้ว
เช่าไปขี่ เพิ่นมีเงินเพิ่นก็เช่าไปขี่ ให้ญาติพี่น้องข้อยไปใช้ ไปใช้ เขาบอกล้านเที่ยแล้วแต่ว่าอาจจะเป็นคนใหม่เขาว่าบ่ไปย้อนเบิ่งคลิปเก่าเก่าข้อยเว้าเบิดแล้ว
บ่มีคนใหม่ มีแต่เก่าเก่าเดิมเดิมใกล้ตายหมดแล้ว
ให้ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงเอาไปใช้
ไปใส่กันสิเป็นอย่าง ความเร็ว
อืม ก็บอกให้ฟังหลายเที่ยหลาย
มาจากความเร็วพี่น้อง
สิแม่นมันได้ประโยชน์อิหยังล่ะมันมาถาม
สะใจ
ถ้าแม่นคนดีๆถามมันก็อยากตอบดีๆดอกพี่น้องอันนี้คนเก่าบล็อกมาแล้วสร้างมาใหม่
สะใจ
ถ้าใจได้อะไรรวยขึ้น
สมหน้ามึง
สมหน้าเราได้อะไร
ไหนมึงบอกว่ามึงเก่งนักเก่งหนาอะไรอีโคกว่าไป
ปากคนพูดอะไรก็ได้
อืมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงนี่คือกูบ้า
เลยมีไฟล้นดักเลี้ยงบอกดู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อันกูมีที่สองไร่นะ
อืม
อีบ้านหลังละหลังละเป็นล้านเฮ้ยเฮ้ยมึงมีคือกูบ้า
เออมาไกลกูแล้วกูโยนมันกระโปงใส่มึงเนี่ย
<laughs>
อืม
มึงจำได้ไหมคำนี้น่ะมึงเคยดูถูกคนไหนเขา
บัด บัดนี้คันผู้ใดที่มาอันโวยวายทำเป็นทีท้ายคลิปพี่หน้าเฮียนข่อยกันข่อยซื้อบังกะทัดไว้เด้อบัด เออลูกบอลแม่เคยเห็นบ่บังกะทัดลูกบอลนะ
อืม
เวลาเจ้า คนผู้ใหญ่บอกให้ฟังแล้วก็แสดงว่ามันขี้ปึก แต่ไม่ได้ถามความเก่าซ้ำๆแล้วว่ามันขี้ปึก มันขี้ปึกขี้หนาขี้กากกินหัวมัน มีหัวไว้ตั้งข้อจะซื้อคนแบบนั้น
มีหัวไปอ่ะ มาสร้างความเร็ว
อืม ก็บอกให้ฟังหลายเที่ยหลาย
มาจากความเร็วพี่น้อง
สิแม่นมันได้ประโยชน์อิหยังล่ะมันมาถาม
สะใจ
ถ้าแม่นคนดีๆถามมันก็อยากตอบดีๆดอกพี่น้อง ลูกบอลแม่เคยเห็นบ่บังกะทัดลูกบอลนะ
อืม
เวลาเจ้ามายืนท้ายกล้องเอาไว้แบบนี้จุดบังกะทัดตั้มเลย
เออเฮ็ดอีหลีแน่ค่ะมันมาย่อแต่ปาก
เอ้า เอาเห็นดีๆแล้ว
บ่แม่นเออแล้วแต่มุเจ้าแล้วแต่มุเจ้าหำหดอยู่
เว้ย ทำหมดลงมาต่อมันก็แข็งกระดือแล้วแหละ
อืม คือเห็นทำพดอยู่
เอาเจ้าว่าบ่ายเนาะ เจ้าก็บ่ายที่แหละ
เอินมาแล้วมาบ่าย
เออ เป็นเจ้าบ่ายมันก็คือดื้อรถแล้ว อืม
หน้าบ่พอคุยอ่ะ หน้าบ่พอคุยทั้งนั้นได้มามือนะ
เออกระโปรงเฮียนนะครับต้องคันต้องการนะครับบอกได้
สาวกระโปรงเหียนมือนี้ไปเรียนแล้วบ่ ไปฮอดโรงเรียนบ่นอ แล้วไอ้ยังก็ถือเลขคือได้กินมาม่าป่ะสันเอาอีสัตว์ <laughs> กูอยากกินมาม่ามันเกี่ยวยังกับถือเลขแม่นบ่ถือเลขกูอยากซื้อของมาแดกก็เรื่องของกูแหละ
เออมันดูถูกเลยนะมันดูถูกมาม่าเขา
อืม อืม
ที่บอกว่าได้คันมาม่าเกาหลีนี่แพงเด้อ
อ้าวคนถูกหวยอะไรทำไมได้กินมาม่า วะสันเอา
ไปกินมาม่าที่กินทองคำหมดเนาะ
ไฟ อืม คนถูกหวยต้องกินอะไรล่ะมึง บอก
โอ้ยความคิดมันกับพุ่งหมดแล้ว
กูก็มนแค่พี่มนพูดจาหยาบคายว่าสันโอ้ยมึงพูดจาดีใช่มึงนะบอกอีสนาน
ต่อหน้าเรายิ้มแย้มแจ่มใส พอลับหลังมาหลอกลวงเราเขาเรียกว่าหน้าไหว้หลังหลอก
ลิงหลอกเจ้า แม่นบ่
อ๋อหน้าไหว้หลัง
บ่แม่นบ่เอาไปล้างหลอกบ่ หน้ามือเป็นหลังมือเนาะเขาเรียก
ลิงหลอกเจ้าก็คือว่าทะลึ่งคน
แม่นบ่
เออ มาหรือว่าทะลึ่งคน
แม่นบ่
เออ มาลิงหลอกเจ้านะ
เอาก็นั่นแหละมันก็ลิงหลอกเจ้านะมาแหละ
ก็ ความหมายของน้องมันคือหน้าไหว้หลังหลอก ถ้าลิงหลอกเจ้าคือคนสลอตะแหล่คนทะลึ่งคน
อืม อ่ะซ้ำนี่ละ